สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ในช่วงวันที่ 8 ถึง 9 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ พวกเราทีมงานของมูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการได้เป็นตัวแทนของทุกๆท่านนะครับ ไปส่งมอบความรัก ส่งมอบความอบอุ่นให้กับเด็กๆ และชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเราเนี่ยขึ้นไปที่หมู่บ้านทีเนะแล้วก็หมู่บ้านแม่ละเอ้อหมู่บ้านทีเนะนี่ว่าไกลแล้ว แต่หมู่บ้านแม่ละเอ้อนี่ไกลจากทีเนะไปอีกก็อีกชื่อหนึ่งเนี่ยคนเขาก็เรียกว่าเป็นหมู่บ้านที่ถูกลืมสำหรับที่หมู่บ้านทีเนะเนี่ยสิ่งที่พวกเราได้ไปทำกันคือไปส่งมอบอาคารเรียน แล้วก็เป็นอาคารอเนกประสงค์ชื่ออาคารธารปัญญา โดยมูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการ ซึ่งเราได้รับความเอื้อเฟื้อสมทบทุนจากทุกๆท่านให้ไปสร้างอาคารธารปัญญาแห่งนี้นะครับ ตอนนี้อาคารเนี่ยสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เด็กๆบนหมู่บ้านใช้ในการเรียนการศึกษานอกเรียนกันนะครับ แล้วก็ยังเป็นจุดที่ทางหมู่บ้านเนี่ยใช้ทำกิจกรรมอเนกประสงค์ต่างๆนะครับ เช่นการประชุมการต้อนรับแขกนะครับ หรือว่าการชี้แจงให้ข้อมูลต่างๆของผู้ใหญ่นะครับ หรือทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ ที่ขึ้นมาทำกิจกรรม หรือเวลาที่มีแขกมาเยี่ยมเยียนหมู่บ้านอาคารนี้ก็สามารถได้ใช้ประโยชน์ได้ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังได้ส่งมอบทุนจำนวน 50 ทุนให้กับเด็กนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับมัธยมเลยนะครับ ที่อยู่ที่หมู่บ้านทีเนะทั้ง 50 คนเลยตามที่พวกเราได้ระดมทุนจากทุกท่านมานะครับ เรามีการส่งมอบขนมแล้วก็เครื่องใช้สิ่งที่จำเป็นในชีวิตรวมถึงการเลี้ยงอาหารทั้งเด็กๆ แล้วก็ทุกคนในหมู่บ้านประมาณ 200 ชีวิตนะครับ อาหารในวันนั้นที่เลี้ยงก็จะเป็นผัดหมี่ผัดซีอิ๊วทุกคนก็เติมได้ไม่อั้นเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่หมู่บ้านแม่ละอ้ออันนี้ต้องขึ้นต่อไปอีกทางเนี่ยแคบมากนะครับ ขึ้นไปประมาณสักเกือบ2 ชั่วโมงไปพบกับหมู่บ้านแม่ละอ้อที่นั่นเนี่ยมีเด็กเยอะมากนะครับ มีทั้งหมดประมาณ 50 หลังคาเรือน ตอนนั้นเราก็ได้นำสิ่งของที่เป็นของใช้ไปมอบให้กับทุกๆคนในหมู่บ้านรวมถึงมอบเงินให้กับชาวบ้านทุกๆคนเอาไว้ใช้ในการดำรงชีวิตด้วย จากการที่ได้ไปเนี่ยก็จะเห็นว่าที่หมู่บ้านแม่ละอ้อก็สมกับที่เขาเรียกว่าเป็นหมู่บ้านที่ถูกลืม คือยังไม่ค่อยมีคนที่จะขึ้นไปพัฒนา แล้วเราก็ได้ดูว่ามีบ้านหลังไหนที่ต้องการการปรับปรุงเพื่อที่อนาคตเนี่ยเราก็จะได้นำโครงการซ่อมบ้านไปทำที่หมู่บ้านแม่ละอ้อตรงนี้ด้วย เป็นสิ่งที่ทางมูลนิธิเนี่ยได้ทำตามเจตนารมณ์ของทุกท่านนะครับ
มันเป็นการเดินทางที่ยากลำบากพอสมควร แต่ว่าเรากลับมาเนี่ยเราก็มีแต่รอยยิ้มนะคะแล้วก็มีความสุขแล้วยิ่งเที่ยวนี้เนี่ยเราได้พาผู้บริจาคขึ้นไปด้วยกัน เขาได้ไปดูแล้วก็ไปเห็นนะคะ ก็คือพี่อุลากับพี่โอลิฟเป็นความสุขที่เรียบง่าย แต่ว่าอิ่มเอมใจทั้งสองฝ่ายนะคะ วันนี้พลอยก็มีความสุขมากแม้ว่าจะเหนื่อยหรือว่าเมารถ แต่ก็มีความสุขนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยที่ สนับสนุนกิจกรรมดีๆของเราเสมอมา แล้วก็อยากให้สนับสนุนพวกเราแบบนี้เพื่อกิจกรรมดีๆแบบนี้
ครับ
ได้ดำเนินต่อไป
ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ทุกท่านได้สนับสนุนโครงการต่างๆของทางมูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการโดยเฉพาะโครงการปันยิ้มให้น้องๆนะครับซึ่งเราเนี่ยทำต่อเนื่องนะครับและถ้าท่านประสงค์ที่จะช่วยสนับสนุนโครงการของมูลนิธิท่านสามารถที่จะร่วมบริจาคมาได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับชื่อบัญชีมูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการบัญชีเลขที่ 007 026 3094 หรือดูจาก QR Code ที่ปรากฏอยู่บนภาพหน้าจอก็ได้นะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ